ตำหนักเย็นในราชวังต้องห้ามอยู่ตรงไหนแล้วมันเป็นยังไงวันนี้เรามาดูกันนะครับ สวัสดีครับผมชินนะครับ หลายๆคนที่ชอบดูหนังสมัยราชวงศ์ชิงเนี่ยคงคุ้นเคยกับคำว่าตำหนักเย็นนะครับคำว่าตำหนักเย็นเนี่ยภาษาจีนจะเรียกว่าเหลิงกงนะครับ เป็นสถานที่ที่กักขังนางสนมต่างๆ ที่ไม่ได้รับความรักจากฮ่องเต้แล้วหรือทำผิดโดนลงโทษนะครับ คล้ายๆกับเข้าคุกนั่นเองนะครับ ซึ่งตำหนักเย็นนะครับใน พระราชวังต้องห้ามเนี่ยมันไม่มีที่ใดที่หนึ่งที่เขียนว่าตำหนักเย็นหรือเขียนว่าเหลิงกงนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าวังในเนี่ยโดนฮ่องเต้สั่งปิดนะครับเราก็สั่งขังคนนะครับตำหนักนั้นก็จะกลายเป็นเหลิงกงนะครับ อย่างสมัยราชวงศ์หมิงเนี่ยก็จะมีจิ่งหยางกงที่เป็นเหลิงกงนะครับ ส่วนในสมัย ราชวงศ์ชิงนะครับ ก็จะมีตำหนักที่ เจินเฟยเคยโดนขังไว้ที่ชื่อว่าจิ่งฉีเก๋อนะครับ ก็เป็นเหลิงกงสำหรับเจินเฟยเช่นกันนะครับ ส่วนใหญ่นะครับตำหนักเย็นเนี่ยมักจะเป็นตำหนักที่อยู่ไกลนะครับ อยู่ไกลความเจริญ แล้วก็ขาดการบำรุงรักษาค่อนข้างที่จะทรุดโทรมนะครับ นอกจากนั้นนะครับคนที่ถูกเข้าไปในเหลิงกงเนี่ยเขาก็จะไม่ใช่นางสนมอีกต่อไปนะครับ ก็จะเป็นคล้ายๆกับคนโทษนะครับ จะโดนคนกลั่นแกล้งเยอะเลย อาหารการกินก็จะไม่ดี จะกินอาหารที่ปกติยังยากเลยนะครับ และมีอากาศที่หนาวเนื่องจากว่าพวกถ่านต่างๆ ที่แจกจ่ายไปยังตำหนักต่างๆ ก็จะลดจำนวนสำหรับตำหนักนั้นลงนะครับ และณปัจจุบันนะครับ ถ้าเราจะไปเที่ยวที่ราชวังต้องห้ามนะครับตำหนักไหนที่เคยเป็นตำหนักเย็นมาก่อนมักจะไม่เปิดให้เข้าไปชมนะครับ เหตุผลที่ทางการให้มาก็คือ 1มันไม่มีอะไรที่ให้ชม มันไม่ค่อยมีอะไร 2 ก็คือมันทรุดโทรมมาก ถ้ากลัวจะบำรุงรักษาเนี่ยก็ต้องใช้เงินเยอะไม่คุ้มค่ากับการบำรุงรักษานะครับ และสุดท้ายก็คือเนื่องจากว่ามันทรุดโทรมใช่ไหมครับ มันอาจจะมีอันตรายเกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยวนะครับ เพื่อปกป้องนักท่องเที่ยวแล้วเนี่ยเขาก็เลยปิดไว้ไม่ให้คนเข้าชมนะครับ อันนี้ก็คือเกี่ยวกับตำหนักเย็นในสมัยราชวงศ์ชิงนะครับ อยากรู้เรื่องอะไรอีกนะครับ คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ ต่อไปเราอาจจะมาพูดถึงตำหนักต่างๆ ใน ราชวังต้องห้ามดีไหม ถ้าขอสนใจสามารถเขียนด้านล่างได้เช่นกันนะครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ